ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำแข็งแล้วก็รายการ TG Phone Channel วันนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเห็นหน้าแบบนี้ก็ต้องมีรีวิวโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน ไม่กี่วันนี้เองนะคะ นั่นก็คือ Zenfone 3 จากค่าย ASUS นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะคะในตัวซีรีส์ Zenfone 3 เนี่ยเขามีด้วยกันหลากหลายรุ่นทั้ง Zenfone 3 ปกตินะคะ Zenfone 3 Laser Zenfone 3 Max Zenfone 3 Ultra แล้วก็ Zenfone 3 Deluxe นั่นเองนะคะ ซึ่งในมือน้ำแข็งวันนี้ที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันเนี่ยก็คือนี่เลย Zenfone 3 ปกติเนี่ยละค่ะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะซอยย่อยออกมาอีกเป็น 2 รุ่นตามขนาดหน้าจอ ก็คือตัวหน้าจอ 5.2 นิ้ว แล้วก็ 5.5 นิ้ว ซึ่งนอกจากหน้าจอจะแตกต่างกันแล้ว ตัวแรมก็ยังแตกต่างกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าตัวที่หน้าจอ 5.2 นิ้วเนี่ยเขาจะมีแรมที่3 GB ส่วนตัวหน้าจอ 5.5 นิ้วเนี่ยก็จะมีแรมอยู่ที่4 GB นั่นเองค่ะ โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูพรีวิวสรุปสาระสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาว่ากันด้วยเรื่องอย่างแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดเจน วิวัฒนาการจาก Zenfone 2 มา Zenfone 3 นะคะ นั่นก็คือตัว body นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Zenfone 2 เนี่ยรุ่นที่แล้วของ Zenfone ใช่ไหมด้วยวัสดุของเขาเนี่ยจะใช้เป็นพลาสติก แต่ว่า Zenfone 3 ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่ามันสวยงามขึ้นมากเลยนะคะ ด้วยการที่เขาเปลี่ยนจากเลิกใช้พลาสติก แล้วก็มาใช้เป็นกระจกผสมผสานกับโลหะนะคะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูสวยงามเรียบหรูด้วยนะคะ และด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีเส้นก็เลยเป็นเส้นสัญญาเส้นรับสัญญาณเนี่ยมันก็เลยทำให้ดูเรียบนะคะ ด้วยบวกกับที่ตัวกระจกนะคะ หน้าจอเนี่ยเขาเป็นกระจกกอริลลา 2.5D และ 2.5D เนี่ยทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะทำให้มันดูสวยงามโค้งมนเรียบหรู แล้วเวลาจับไปมันก็ให้สัมผัสที่ดี มันแบบโค้งมนรับกับมือไม่ได้บาดมือ มีบางคนนะคะที่คอมเมนต์ถามน้ำแข็งเข้ามาว่าแล้วบาดมือมันคืออะไรหรอพี่ บาดมือมันแบบมันไม่ได้ว่าบาดจนเลือดออกงี้นะคะ แต่มันคือการที่เหมือนเวลาจับไปถ้าบางรุ่นบางยี่ห้อมันเหลี่ยมมากๆเนี่ยจับไปแล้วมันจะไม่สบายมือเอง แต่อันนี้ด้วยความที่มันโค้งมนทั้งหน้าแล้วก็หลังทำให้เวลาจับแล้วมันรู้สึกดีๆ แล้วก็สวยงามตามที่ตาเห็นด้วยค่ะและ Zenfone 3 ตัวนี้นะคะ ก็มาด้วยหน้าจอความละเอียด Full HD แล้วก็มีเขาบอกว่ามีวิวัฒนาการ ก็เลยเป็นเทคโนโลยีของเขานั่นก็คือ Super IPS นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ Super IPS Plus ซึ่งเขาบอกว่าเวลาที่เราบางทีเรามองหน้าจอบางรุ่นหรือนึกถึงภาพเรามองหน้าจอ PC คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามองจากต่างๆมุมกันเนี่ยมันก็จะมองภาพแบบมีสีเพี้ยนบ้างมองไม่เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะมองมุมไหนคุณก็สามารถมองหน้าจอได้และสีก็ไม่เพี้ยนอีกด้วยนะคะและด้วยความสว่างนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความสว่าง 500 nit คือด้วยปกติเนี่ยโทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยเขามีความสว่างที่มากกว่า 500 nit อาจจะ 600 700 อะไรก็แล้วแต่แต่ 500 nit เนี่ยมันก็สว่างมากแล้วเขาก็บอกว่ามันเพียงพอแล้วที่จะมองเห็นได้ในที่ที่มีแสงสว่างมากในที่ outdoor ในที่ที่มีแสงแดดเนี่ยก็สามารถมองเห็นใช้งานโทรศัพท์ด้วยหน้าจออย่างเงี้ยมองชัดอยู่เช่นกันนะคะและอัตราส่วนของหน้าจอต่อเครื่องเนี่ยก็ยังสูงด้วยหมายถึงว่าสังเกตไหมว่าโทรศัพท์รุ่นก่อนๆรุ่นสมัยก่อนๆหน้านี้มันจะหน้าจอใหญ่ก็จริงแต่ตัวเครื่องมันก็จะใหญ่ด้วยแต่อันนี้เนี่ยหน้าจอ 5.5 นิ้วเนี่ยแต่ตัวเครื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่ไปมากเลยเห็นไหมคือว่าด้วยความที่มันแบบแทบจะไร้ขอบเลยนะคะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่เถอะทะแต่ว่าได้หน้าจอที่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เต็มตาเหมือนเดิมค่ะสำหรับกล้องนะคะว่าด้วยเรื่องกล้องของ Zenfone 3 เนี่ยความละเอียดเขาให้มาถึง 16 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ย อาจจะดูด้านข้างเนี่ยเห็นเลยว่ามันนูนออกมาสาเหตุที่มันนูนออกมานะคะเพราะว่าประกอบไปด้วยเลนส์กล้องถึง 6 ชิ้นด้วยกันนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะให้กล้องเนี่ยมันแบนมันแบบพอดีกับตัวเครื่องได้นะคะทีนี้เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยนะคะก็คือพอเราวางปุ๊บอย่างนี้นะคะเวลาวางกับพื้นก็ไม่ต้องกลัวว่าเนี่ยพวกตัวเครื่องด้านล่างเนี่ยมันจะไปสัมผัส เป็นรอยอะไรแบบนี้เพราะว่ากล้องมันนูนนะคะเวลาวางก็จะเหมือนแบบมันก็จะเอียงนูนขึ้นมานิดนึงนะคะแต่เราจะต้องมาเกรงมากลัวแทนไหมว่าแล้วตัวกล้องเนี่ยมันจะโดนเป็นรอยแทนหรือเปล่าก็หมดห่วงเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะทาง Zenfone เนี่ยเขาใช้กระจกที่เรียกว่า sapphire เป็นกระจกที่ใช้ในอุตสาหกรรมนาฬิกาอย่างแบรนด์นาฬิกาชื่อดังอย่างเช่นยกตัวอย่างโรเล็กละกันเขาก็ใช้กระจกประเภทนี้เช่นกันนะคะและที่สำคัญตัวนี้นะคะกล้องเนี่ยเขาก็ใช้เซ็นเซอร์จากโซนี่ด้วยจ้าในด้านของเสียงนะคะทาง Zenfone 3 เนี่ยเขาก็ บอกว่านอกจากกล้องนี้แล้วเสียงก็ยังดีด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีนวัตกรรมที่เรียกว่า High Resolution Audio หรือว่า High Res Audio นั่นเองตัวนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถที่จะ ฟังเพลงที่เป็นไฟล์ FLAC ที่มีความละเอียดชัดกว่าพวก MP3 ทั่วไปได้เลยนะ แล้วก็ มี magnet ด้วย5 magnet นะคะก็คือจะบอกว่านอกจาก High Res แล้วนะคะก็จะมีตัว 5 Magnet Speaker ด้วยคือตัว 5 Magnet เนี่ยเขาจะช่วยให้เราอะฟังเสียงได้เหมือนเรามี ห้องเสียงกว้างขึ้นเหมือนเราฟังแล้วเวทีกว้างขึ้นนะคะเราจะสามารถฟังเสียงได้ละเอียดมากขึ้นฟังรู้ว่าอันไหนเป็นเสียงไวโอลินเสียงเบสเสียงกีตาร์สามารถที่จะแยกแยะได้ชัดเจนนะคะตัวนี้ ลองฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเสียงก็ดังด้วยนะ รุ่นเนี้ยจริงๆ ส่วนในเรื่องของชิปเซตนะคะ ก็สมัยก่อนๆเนี่ย Zenfone เขาก็จะใช้Intel เนอะแต่ว่าตอนนี้นะคะ เปลี่ยนแล้วจ้าในตระกูลของ Zenfone 3 นะคะ ก็เปลี่ยนมาใช้ Snapdragon แล้ว ซึ่ง Zenfone 3 ตัวนี้ก็จะใช้ Snapdragon 625 ซึ่งเป็นตัวที่แรงเลยเนอะแล้วก็ สามารถเล่นเกมได้ต่างๆนะคะ ได้ทุกเกมเลย บางทีนะคะใครที่อยากจะโหลดพวก wallpaper ต่างๆนะคะ แล้วก็เหมือนแบบนึกไม่ออกหรือว่าไม่รู้จะโหลดยังไงดีนะคะ ก็นี่เลยเขามีแอปธีมมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งมีฟรีให้เยอะมาก แล้วก็มีแบบที่เสียเงินเองก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่า จะเสียเงินทำไมในเมื่อเขามีฟรีให้อยู่แล้วเนอะคือมันมีเหมาะทั้งคุณผู้ชาย ดูสิแล้วก็มีแบบ น่ารักไหม น่ารักมากเลยมีตัวการ์ตูนนะคะ มีดูแบบเรียบหรูก็มีเหมือนกันนะคะ ก็โหลดกันได้เลยในแอปธีมนะคะ ในด้านของเสียงนอกจากที่เขาจะจัดทั้ง High Res Audio แล้วก็ 5 Magnet มาให้แล้วนะคะ ก็มีสิ่งที่เราสามารถที่จะปรับแต่งเองได้นะคะ เพียงเข้าไปที่แอป Audio Wizard นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าเรากด Smart นะคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องอ่ะมันจะรู้ว่าเวลาเราเล่น เวลาเราคุยโทรศัพท์ เราเล่นเกม เราเปิดเพลงหรือว่าดูหนังนะเครื่องมันก็จะเลือกให้ auto เลยว่าแบบไหนโหมดไหนที่จะเหมาะกับเรานะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะแต่งเองปรับเองก็มาที่สมมุติว่าเราจะดูหนังนี้ใช่ไหมเราก็มาปรับเอฟเฟกตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลดเสียงเบส เพิ่ม volume นะคะ ปรับ Equalizer ได้ด้วยนะคะ ก็ใครที่ชอบที่จะปรับแต่งเสียงนะคะ ก็ตัวนี้ก็มีแอปที่ตอบโจทย์มาให้แล้วสำหรับคาเมล่าหรือว่ากล้องนะคะ ตัวนี้อย่างที่น้ำแข็งบอกนะคะ ว่ากล้องเนี่ยความละเอียดกล้องหลัง 16 ล้านพิกเซล แล้วก็สำหรับ Zenfone เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของ laser focus คือเขาบอกว่าสามารถที่จะ ถ่ายนะคะ คือกดโฟกัสเนี่ยเราก็ถ่ายได้เลยภายใน 0.3 วินาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีตัว OIS หรือว่าระบบกันสั่นมาให้ด้วยนะคะ ใครที่มือไม่นิ่งก็สามารถถ่ายได้นะจ๊ะ โอเค พอมาดูกันนะคะ พอแตะไปที่การตั้งค่าของกล้องมุมบนซ้ายนะคะ ก็จะมีการปรับแต่งปรับตั้งค่านะคะ เหมือนกับกล้องใหญ่เลย สามารถตั้งค่า noise ได้นะคะ ตั้ง resolution ได้นะคะ ตั้ง นี่ image quality ก็ได้นะคะ แล้วก็ นี่มี self timer ตั้งเวลาถ่ายก็ปกติเนอะมันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็มี focus mode มาให้นะคะ ว่าจะเป็น auto focus หรือเปล่า หรือว่าจะใช้เป็นการแตะ เอาก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าในส่วนของวิดีโอก็ตั้งได้ตรงนี้เหมือนกัน ซึ่งวิดีโอตัวนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายแบบ 4K ได้ด้วย อ๋อเป็นไงล่ะนะคะ คือมันมีให้แต่งละเอียดยิบย่อยมากๆนะคะ ใครที่เป็นสายกล้องแล้วก็ชอบปรับแต่งเนี่ย ไม่ชอบที่จะยกแล้วยิง auto อะไรเนี่ย ก็ตัวนี้เหมาะเลยนะคะ แล้วก็มีแน่นอนว่ามี HDR มาด้วยนะคะ แล้วก็แฟลชก็มีเช่นกัน นี่แล้วระหว่างที่ถ่ายมันก็จะ อันนี้เหมือนกล้องพวก mirrorless หรือว่ากล้อง DSLR เลย มันจะระหว่างที่อยู่หน้าจอมันจะโชว์ให้เห็นเลยว่า ISO เท่าไหร่เป็นโหมดอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นการ manual อีกเช่นกัน ก็สามารถมาตั้งตรงนี้ได้นะคะ ตั้งค่า white balance ตั้ง manual focus ตั้งค่า ISO ต่างๆนะคะ แล้วก็พอจิ้มตรงนี้ก็จะมี ให้เลือกหลากหลายโหมดเลย อย่างเช่น Beauty ก็ต้องมีมาอยู่แล้วนะคะ มีโหมด Manual นะคะ HDR Pro นะคะ แล้วก็มีโหมด Children เป็นยังไง Children Mode สามารถที่จะถ่ายรูป อ๋อ มันจะมีเสียง นกร้อง เฮ้ย น่ารัก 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 นะคะ แล้วก็ มีถ่ายในที่ที่ แสงน้อยก็มีนะคะ แล้วก็ นี่ถ่าย QR code ก็หยิบขึ้นมาแล้วก็เข้าโหมด QR code ได้เลยนะคะ แล้วก็มีถ่ายพาโนรามานะคะมีอันนี้ด้วย All Smile ก็คือว่ามันจะถ่าย กดชัตเตอร์หนึ่งครั้งมันจะถ่ายมา 5 ภาพนะคะ แล้วก็จะเลือกอันที่เราหน้าสวยที่สุด แล้วก็เลือกมาให้เรา auto เลยนะคะ Slow motion ก็มี Time Lapse ก็มีเช่นกันสำหรับวิดีโอ มาที่กล้องหน้าบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ นะคะ ความละเอียดกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านเนอะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย อัน <laughs> นี้มันนี่น่าแย่มาก คือมันก็ชัดไงแต่เห็นหมดเลยสิวเซลนะคะ ก็มันมีโหมด Beauty มาให้อยู่แล้วเนอะ แล้วก็ พอลองแตะไป กล้องหน้าก็มีโหมดใกล้เคียงกับกล้องหลังเลย เพียงแต่ว่ามันจะมีน้อยกว่า ก็จะมีโหมด Beauty ซึ่งต้องมีอยู่แล้วไม่มีไม่รอดสำหรับเรานะคะ แล้วก็มีโหมดเซลฟี่พาโนรามาถ่ายภาพกล้องหน้ามุมกว้างนะคะ ถ่ายหลายๆคนมีทำเป็นไฟล์ GIF ก็ได้นะคะ แล้วก็มีถ่ายในที่แสงน้อยก็ได้เหมือนกันนะ พอมาดูในการตั้งค่าของกล้องบ้างนะคะ ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกับกล้องหลังเลยนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะอ้อแล้วก็พอแตะไปตรงนี้ก็จะมีแต่งเลย คือมันแต่งเลยว่าลิปสติกแบบไหน skin tone แบบไหน สมมติเราเลือกแบบ ผิวขาวอมชมพู ปึ๊บแก้มสีอะไร ปากสีอะไร แต่งเลยนะตรงนี้นะ หน้ากล้องไม่ต้องรอถ่ายแล้วค่อยไปแต่ง เฮ้ยมันเจ๋ง นี่เลือกเลยตาโตเท่าไหร่ใส่ไปเลยจ้าคือมันสามารถตั้งแล้วมันก็แยกได้ทีละอย่าง บางรูปเราอาจจะแบบอยากตาโตแต่ปากแดง บางรูปอยากจะตาเล็กแต่ปากชมพูอย่างเงี้ยก็คือเลือกได้เลยตรงนี้นะคะ ส่วน body ด้านหลังนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสแกนนิ้วได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวสแกนนิ้วตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ สแกนได้ 360 องศาเลยไม่ว่าจะวางนิ้วแบบนี้ จะวางทะแยงมุม ยังไงก็ตามคือมันสามารถสแกนได้หมดเลย แล้วก็สามารถจดจำลายนิ้วมือได้ถึง 5 นิ้วด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบแบบใช้ร่วมกับแอปอื่นอย่างเช่นพวก Line นะคะ มันอาจจะใช้กับ Line ที่เวลาเราจะให้เข้าแอป แล้วก็สแกนนิ้วมือเพื่อความปลอดภัยก็ได้ด้วยค่ะ มาดูกันส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้เนี่ยพอดูนะคะ ตรงใต้กล้องที่นูนออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสแกนนิ้วมือแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะจดจำลายนิ้วมือได้ถึง 5 นิ้ว แล้วก็ไม่ว่าเราจะวางนิ้วแบบไหน สามารถที่จะใช้งานสแกนได้เลย 360 องศาอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะคะ ก็บอกเลยว่าใครก็ตามที่ดูรีวิวนี้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกชอบอยากเป็นเจ้าของนั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าแนะนำนะคะ ก็น่าจะเหมาะคนที่ชอบเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยขอยอมใจเลยนะ เพราะว่า Zenfone 3 ตัวนี้เนี่ยคือเขาให้เสียงที่ดีมากพอเราฟังเพลงแล้วก็ตอนเล่นเกมบิวแม้กระทั่งยิ่งเด็ดเลยตอนดูหนังเนี่ยนะคือแบบเหมือนดูหนังอยู่ในแบบ cinema อยู่ในโรงหนังเลยนะคะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะจากการที่ลองใช้งานและ test จริงๆ โอเคค่ะ มาพูดถึงราคานะคะ ถ้าตัว 5.2 นิ้วราคาจะอยู่ที่ 11,990 บาทค่ะ แต่ว่าถ้า 5.5 นิ้วเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 14,990 บาทค่ะ แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ หาซื้อได้ที่ร้าน TG Phone ค่ะ เรามีเครื่องจริงให้ลองเล่นนะคะ แล้วคุณลองไปสัมผัสกันได้เลย แล้วจะรู้ว่านอกจากสเปคที่ลื่นไหล ฟังเพลงแล้วเล่นเกมแล้วดูหนังแล้วดีๆเนี่ย ความสวยงามของตัวเครื่องเนี่ย ต้องยกให้เขาจริงๆ โอเคค่ะ วันนี้น้ำแข็งต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วรุ่นใหม่จะมีอะไรที่จะมารีวิวเนี่ย มาเจอกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เขานะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ